สวัสดีครับ พบกับเราในช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อซีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ จะรถไถครับผมดันดิน มาทำที่นอนให้ทองคำนะครับผม เพราะว่าที่นอนนี้ต่ำครับผมเวลา ชีลงไปนี้ ถ้าไม่แฉะนะครับผมเนาะ เลยเอายืมรถสมหวังมา ไปไถสวนด้วยก็เอามาเด็ดดินตรงนี้ครับผมถมที่ตรงนี้หน่อย ได้มีที่นอนนะครับผม ตอนนี้ก็เก็บขี้ออกก่อนนะครับผม เก็บขี้ออกก่อน เดี๋ยวจะให้ทองคำมาอยู่ตรงนี้ก่อน อยู่ใกล้แม่ใหญ่ก่อนนะครับ FC
ก็จะ เอาดินนะคะ มาใส่ตรงที่ทองคำนอนนะคะ เป็นดินข้างๆนะคะ เพราะว่าหน้านี้ก็หาดินยากค่ะหน้านี้ ก็เคยสั่งมาอยู่นะคะ แต่ว่า ไม่ถึงคิวเราสักทีนะคะ จนเข้าหน้าฝน ก็ไม่มีดินนะคะ ก็จะเอาดิน ที่อยู่ข้างๆมาใส่ที่นอนให้กับทองคำ
เสริมที่นอนเสริมที่นอนครับ โอ้ดิ สร้างวันนี้เนาะสร้างวันนี้ด้วย
ก็จะเอาทองคำมาไว้ที่โรง ตรงกลางนะคะ
ไม่รู้ว่าจะเคาะหัวกันได้หรือเปล่า ฮะ
แม่ใหญ่อย่าเคาะหัวกันเด้อ ไม่ใช่พ่อเกรดดินอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนี้เคาะหัวกันนะ
โอ้ เนาะ โอ้โห ไอ้กระตุ้มอยู่วะเดี๋ยว ครับเนี่ย มาท้องมาไป คือสัตว์ตัวแต่วายสัตว์เคยทีกบหลอน คือมันก็ มาเข้าโอ้ ดินที่ใหม่โอ้โห พอดีเลย
ทองคำก็เคยอยู่โรง ตรงกลางนะคะ ก็ได้ลงช้าง ต่อออกไปจากคุณแม่อชิรสวัสดิ์ปัญญาวงศ์ค่ะ ท่าน เมตตาเอ็นดูทองคำนะคะ ต่อเติมลงช้าง ให้ทองคำได้อยู่
แล้ว มาตัวอย่างเซรุ่นจะเข้าหัวกันแล้วหนูนักเลงอะไรไม่ใหญ่
ยังผูก ไม่เสร็จเลยแม่ใหญ่เอาแล้ว
มือทักทายแล้ว เอามา เดี๋ยวเอา รถออกก่อน
เอาหญ้าให้กินก่อนนะคะ เดี๋ยวพ่อทำงานเดี๋ยวทางนี้เคาะหัวกัน ให้แม่ใหญ่ด้วย
มา
กินหญ้าไปทองคำ ให้พ่อ ปรับที่นอนให้ จะติดหรือเปล่าเนาะตรงนั้นนะคะ เพราะว่าตรงที่ทองคำกินน้ำ แต่ก่อนควานเลนก็เป็นไอ้หนุ่มรถไถนะคะ ก่อนที่จะมา เลี้ยงช้างนะคะ แต่ก่อนก็เคยขับรถไถ ก็จะ ดันอีกด้านนี้ด้วยนะคะ เอามาใส่ตรงนี้นะคะ ตรงข้างหน้า เจ้าของบ้านค่ะ เจ้าของบ้าน มุมนี้ทองคำหล่อมากเลย โอ้โห เออ อ้าว ทอง <laughs> กินหญ้าไปให้พ่อปรับที่นอนให้ โอ้โห ตกใจ อ้าว ทอง เวลาดินดันมาทองคำก็ยกหัว แต่ก็กินอาหารนะคะกินอาหาร
ได้แค่นี้แหละครับผม FC เอ้ย ทีมแค่ทำยาก
เสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าที่จะแคบ ก็จะ เป็นแบบเนินๆนะคะไว้ให้ทองคำนอน
นี่ก็ช่วย
อันนี้ก็จะ
พลังงานคน
ให้ คอนเลนะคะเอาดินนะคะมาใส่ตรงต่ำ ตรงนี้จะต่ำนะคะตอนทองคำตกมันแทงดิน แล้วเราจะเอาดินตรงนี้ลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาทำความสะอาดตอน ตกมันนี้จะไม่ค่อยสะดวกนะคะที่จะสูง เห็นไหมพ่อทำที่นอนใหม่ให้ เวลาเข้าห้องน้ำก็เข้าออก ห่างๆหลักหน่อยนะ ทองคำ รู้ไหม เนาะ เออฮะ เอา ฝั่งนี้ไม่ใหญ่ ที่ของแม่ใหญ่ก็ ดีอยู่นะคะแต่แม่ใหญ่นี้เล่นดินนะคะตรงนี้ แม่ใหญ่เอาดินเข้าขึ้นไปปู ฮะ เกลี่ยดินนะคะเกลี่ยดิน เป็นเนินนะคะเป็นเนิน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะช่องเพจพลายทองเงินต่อพลายทองคำพลายทองเงินค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ